ชม วันนี้ ทุย เนี่ยเข้าปากวะ แล้วก็จะไปดูควายครับ ไม่รู้ว่าพ่อผมเอาควายไปไหนนะ ผมก็จะพาไปดูนะครับพี่น้อง นี่ผมทำคลิปแกล้งบักเสกนะ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะลงตอนไหนนะ ก็ต้องดูก่อนว่า ต้องตัดคลิปอีกครับ ผมก็จะรู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะ ไม่พรุ่งนี้ก็อีกหลายวันครับ เราไปดูควายดีกว่าครับ พ่อผมกำลังเอาควายเข้าคอกครับ ไหนคอกพ่อผมอยู่ไหนอะ ดูพ่อผมอยู่นู่นนะ เห็นควายแล้ว ดูพ่อผมกำลังเอาควายมา สวัสดีครับผม สวัสดีน้องสี สวัสดีครับ ดูควายน้อย ควายน้อยมาแล้ว ควายน้อยมาแล้ว นู่นครับ พ่อกำลังไล่ควายกลับบ้านครับ อันนี้ก็บรรยากาศกำลังสวยครับ ประมาณกี่โมงแล้วนี่ ใช่จะ 6 โมงแล้วบ่นี่ ฟ้าวเด้อ สิมืดแล้วครับผม ก็เอามาแล้ว พ่อผมเอามาแล้ว ผมว่าจะมาช่วยพ่อ วันนี้กลับค่ำหน่อยครับ เพราะว่าช่วยพี่สิงห์เก็บของเข้าร้านอยู่ครับ เสกไปไหนล่ะ สิทธิ์ อาสิทธิ์ เมื่อกี้มันเครียดให้ผมอยู่ครับ ผมแกล้งมันอีกแล้ว ตามดูในคลิปด้วยนะครับ มันหนีออกไปจากบ้านแล้วเมื่อกี้ ไม่รู้มันหนีไปเล่นไหน ผมจะลงให้ดูครับ ตอนผมแกล้งมันนะ ตอนเมื่อคืน มันแกล้งผมหนักเกิน มันเล่นรถผมสมุนเลยนะ สวัสดีตอนเย็นจ้า สมชัย สวัสดีครับ น้องบัวตองครับ เฮ้ย ไม่รู้ควายชื่ออะไรบ้างเหนียว เครียดอีกแล้ว ใช่ครับผม เครียดอีกแล้ว ผมไม่หรอก ผมทำคลิปแกล้งมันเฉยๆครับ แต่ผมยังไม่ได้ลงครับ มันจะลงอยู่ มา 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 มาเร็ว มาเร็ว เออ เร็ว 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 รีบเดิน รีบเดิน รีบเดินเร็ว ไปเร็ว แม่ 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 ไป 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 มาเร็ว มาเร็ว อุ้ย อันนี้อะไรนี่ ควายอะไรนี่ โอ้ย ควายนักมวยหรือเปล่านะ ว่า อย่าคิด เดี๋ยวคุณตา <laughs> ดูพ่อผม เราจะไปสัมภาษณ์พ่อว่าวันนี้เขาได้ไปทำมาหากินอะไรหรือเปล่าครับวันนี้ เขาไปได้ พ่อครับวันนี้ คุณได้ไปหา ปลาไหมหรือว่าอะไร ได้ไปหาอะไรไหม
วันนี้ไม่ได้ไป
ทำไมอ่ะ
ไปปลูกหญ้า
อ๋อ ปลูกหญ้าให้ใคร
ให้ควาย ให้
อ๋อ ครับผม วันนี้ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปหาเลย
ไปดูช่องทำมาหากินด้วยนะครับ ไอ้พี่สิงห์สร้างให้พ่อครับผม โอ้โห พ่อทำมาหากินครับ เขาว่าพ่อทำมาหากินหมานใช่ไหม
หมานอยู่
หมานอยู่ โอ้โห แกทำมาหากินหมานครับ ดูสามตัวเราดูครับพี่น้อง ดูเจ้าสามตัวนี้ครับ โอ้โห ดู ดู เดินเรียงรายครับ ไปไหนนะพ่อ ไปไหนนะพ่อ ไปใส่น่ะ เฮ้ย เดินช้ากว่าเพื่อนเลยเองนี่ เดินมันเร็วๆหน่อยดิ เออ ฮะ มา ไป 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 มา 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 ดู ดู ตัวลงแม่งตัวไหนนี่ ฮะ น้องพูดช้าๆ จ้าครับผม แม่งตัวไหนนี่ ฮะ แม่อีหลาตัวไหน เว้ย ขนาดควายยังไม่พูดด้วยเลยครับ <laughs> เศร้าจัง เศร้าใจครับ เศร้าใจ ดู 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 โอ้ ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วนี่ จำหน้ายังไม่ได้เลย ตัวไหนชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไร โอ้โห ดู ไม่พูดกับผมครับ หยิ่งเกินนะ เออ ขนาดควายยังหยิ่งกับผมเลยอ่ะ เออ นี่อะไรนี่ ฮะ นี่ อยู่ด้วยหน่อย ดู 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 น่ารักไหมครับพี่น้อง น่ารักไหม เฮ้ย หันมานี่ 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 มานี่ นี่ นี่แม่ควายนี่แม่ เอา เอา โอ้ เว้ายากเอาซ่าแท้บักหลา มันอยากคือไผวะ ดูมันทำอะไรนี่ โอ้ จะไปไหน โอ้ เนาะ อยู่ซื่อ อยู่ซื่อ เอา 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 โอ้ สั่งว่าสั่ง ขนาดว่าสั่งเป็นภาษาช้างยังไม่ฟังเลยนะ แต่ไม่ช่างมันเถอะ ดูครับ อ้าย ยังเสร็จกูเขินกล้อง คิดเขินกล้อง เขินกล้อง โอ้โห เขินกล้องครับ เขินกล้อง ไอ้เขินกล้องก็เยอะ เขินกล้อง เขินกล้อง เฮ้ย รักจัง ยังพ่อ โอ้ ควาย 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 เดี๋ยวไปเอาควาย ไปดึงควายให้พ่อครับ ไหนล่ะ ดู ดู เข้าป่าไปแล้ว ดู ดู พูดกับควายเพราะๆสิ สมชัย โอ้โห ครับผม พูดกับควาย มานี่ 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 เออ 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 มือข่อย มานี่ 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 ควายจ๋า ควายครับ มาครับ มานี่ครับ มาเร็ว มาเร็ว มานี่ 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 เดี๋ยว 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 เร็ว มาเร็ว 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 อีกตัวหนึ่งอยู่มุดอยู่นู่นละ มาเร็ว มาเร็ว ควายอยากกินหญ้าหรือเปล่าพ่อ ควายอยากกินหญ้าหรือเปล่า หมดแล้ว มา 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 ควายจ๋า พ่อดึงไป อีกตัวหนึ่งเนี่ย โอ้ ตัวหนึ่งเขาไม่ได้ปลาหรอ ควายจ๋า ทำไมควายดำจังเลยอะ โอ้โห ไหนล่ะควายตัวหนึ่ง ควายจ๋า เจ้าอยู่ไหนจ๊ะ ไปเรา เข้าห้องดีกว่า มา มา เร็ว มาเร็ว เดี๋ยวเจองูเลย เร็ว มา มา มาเร็ว มานี่ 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 มานี่เร็ว มานี่เร็ว โอ้ย ไม่อยากดึงแรงอะนะ มา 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 ไม่ดี เร็ว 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 โอ้ ไม่มีแรงวันนี้เหนื่อยแล้ว โอ้ เอาทีนี้ว่าสิพาควายเข้าคอก ควายสิพาเข้าป่าบัดทีนี้ โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง มานี่ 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 มานี่เร็ว มานี่เร็ว โอ้ย พ่อ มันบ่ไป ซอยข่อยแน่ มา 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 เดินเข้าไปในป่าครับ โอ้ เข้าไปในป่า นี่มันมีงู งูเงี้ยวเขี้ยวกะปอม เออ ออกมา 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 โอ้ เห็นแต่ตัวป่ะ แล้วเข้าไปข้างในแล้วพี่น้อง โอ้ย ยากแฮงตัวนี้ มา มา ลูกคิดฮอด มาแล้ว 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 เออ ย่างไป ย่างไป นั่นแหละ ย่างไป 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 เออ ย่างไป ย่าง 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 เออ เอาแล้วทีนี้ เอาแล้ว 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 เดี๋ยวดึงก่อนครับ ดึงก่อน เดี๋ยว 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 โอ้ย หนอ ไหนล่ะ ทำยังไงวะ โอ้ ผมยิงไม่ค่อยในอันนี้อยู่ โอ้ย เอ้ย อีพ่อ มันไปบ่ได้ ติดอยู่ในป่า โอ้ ตายแล้วทีนี้ ไป ไป รอ ไหนล่ะ งูเงี้ยวเขี้ยวกะปอมครับ ผมกลัวกลัวนี่ นี่เป็นคนที่ไม่ชอบงูเลยนะ เดี๋ยวไปหนึ่ง เดี๋ยวไปหนึ่ง ไม่พ้นแล้ว บุกป่าแล้วย่อม เออ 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 ขั้นก็ย่อมปะ ใช่ล่ะ ไอ้เสือข่วย นี่ มานี่ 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 อย่าซนเด้อ อย่าซนเด้อละ ญาติ อาญาติ อาญาติ มา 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 มาแล้ว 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 โอ้ ดีใจ ดีใจ โอ้ ขอดีใจหลาย มา โอ้ เอาเร็ว มา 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 อย่าได้ให้ เฮ้ย โอ้ย อย่าเอาซ่าเลย อย่าได้เบาหน้า เฮ้ย นั่น มันไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ย บิดแบตก็สิเบิด ไปแล้วครับ โอ้ย เอาสิออกมาได้ เอาซะ เกือบมาได้แล้ว มาแล้ว เร็วเร็ว อย่ามาเร็วเนี่ย อย่าได้ให้นะ ว้าว เกือบบอกมาบ่ได้ ดูดู กลัวเธอ เขาเธอแล้ว เขาเธอหลายสิทธิ์ เขาเธอหลาย เฮีย เขาเธอหลาย อย่างนั้น เอ๊ะ โอ้ แต่นี้อ้วน อ้วนดีนะ ควายตกใจพี่ <laughs> น่าตกใจ ผมมาทุกวันนะ ตกใจผมทำไม เออ ดูสู่สามตัวนั้นดีกว่าครับ โอ้ย ดูพี่น้อง โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว เบาพ่อ ควายตกใจ เฮ้ย เฮ้ย ใครเนี่ย นี่มันควายนี่หว่า ไม่เคยเห็นเลยนี่ โอ้ นี่ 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 โอ้ ขนาดควายยังกลัว โอ้ ผมขอโทษครับ เออ ไอ้เหี้ย หลาก็น่าฮักเถอะวะ หลาก็น่าฮักเถอะวะ ยังมาถ่ายชิด เขินกล้อง โอ้ เขินกล้องแล้ว เขินกล้องแล้ว เออ เขินกล้องแล้ว เออ เอ้ย เอ้ย เขินกล้องนะ เขินกล้องแล้ว โอ้โห กำลังค่ำ กำลังค่ำ กำลังได้เอาควายเข้าบ้าน โอ้ เหงื่อแตกเลยว่ะ โอ้ โอ้ หนักว่ะ จุ๊บที จุ๊บที เออ กูไหนนะ กูไหน กูไหน ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ ตัวหนึ่งอยู่ไหนล่ะ เอ้า หายไปไหนล่ะคุย โอ้พี่ โอ้ แต่บรรยากาศไม่ร้อนมากครับวันนี้ ตอนนี้เพราะตอนเที่ยงเลยนี่ โอ้ ตัวนี้เขากลัวผมนะ ผมว่านี่ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีนะเนี่ย ฮะ ไม่ต้องกลัว ไม่ทำอะไรหรอก ดูนะเนี่ย มันเป็นคาแรคเตอร์ดี พูดไว <laughs> คุณนายพูดไหน คุณนายรอเลย โอ้โห ดูบรรยากาศครับ ตอนเย็นๆ ดู บรรยากาศสบายมากครับ โอ้ เสียงเพลงผมลืมเลยดิ ไม่เป็นไรครับ กินนมบ่อสิทธิ์ โอ้โห นมอะไรครับ นมวัว เอ้ย นมควายเหรอ โอ้ ถ้ามีนมควายผมก็คงเป็นลูกควายแล้วครับ ก็จบคลิป นี่ก็ค่ำแล้ว ผมจะไปอาบน้ำแล้ว คันหมดตัวหมดตนแล้วครับ วันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำ เอ้ย ยังไม่ได้ล้างนงล้างหน้า ยังไม่ได้เข้าบ้านเลย ก็ โอ้ย พูดไม่ถูกครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ